วิธีการวัดไข้ด้วยตัวเอง นำปรอทออกจากปลอก กดเปิดบริเวณปุ่มสีขาว หลังจากนั้นนำปรอทไปหนีบบริเวณรักแร้ โดยให้ปลายปรอทอยู่ตรงกึ่งกลางรักแร้ หนีบปรอททิ้งไว้ จนสัญญาณเตือนดัง หน้าจอจะแสดงอุณหภูมิของร่างกาย คือ 36.3 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นกดปิดบริเวณปุ่มสีขาว จัดเก็บปรอทเข้ากับปลอกให้เรียบร้อย วิธีการวัดความดันโลหิตด้วยตัวเอง อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ปลอกแขนวัดความดัน และเครื่องวัดความดันโลหิต นำจุกสายปลอกแขนเสียบเข้ากับตัวเครื่องวัดความดันโลหิต หลังจากนั้นวัดความดันโลหิตด้วยตัวเอง โดยสอดแขนเข้าไปในปลอกแขน โดยให้สายอยู่ตรงกลางข้อพับ และปลอกแขนอยู่เหนือข้อพับ 2-3 เซนติเมตร หลังจากนั้นดึงปลอกแขนให้ม้วนแนบชิดกับแขน แล้วกดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ 2-3 วินาที เครื่องจะทำงานอัตโนมัติ ขณะเครื่องกำลังวัดความดัน งดขยับร่างกาย รอจนสัญญาณดังขึ้น หน้าจอจะโชว์ความดันโลหิตขึ้นมา คือ 131/86 อัตราการเต้นของหัวใจ 88 หลังจากวัดความดันเสร็จ ให้กดปิดเครื่อง และจัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย วิธีการวัดออกซิเจนในเลือด กดบริเวณหัวของเครื่องวัดออกซิเจน นำนิ้วสอดเข้าไป แล้วหนีบ หลังจากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่อง หลังจากเครื่องวิเคราะห์จะแสดงหน้าจอ SpO2 คือออกซิเจนในเลือดจะอยู่ที่ 99% ตัวที่ 2 คืออัตราการเต้นของหัวใจคือ 86 ครั้งต่อนาที หลังจากได้ค่าเรียบร้อย นำนิ้วออกจากอุปกรณ์ และปิดเครื่องให้เรียบร้อย